ครับ สวัสดีครับ วันนี้ครัวป่าตองไม่ลองไม่รู้นะครับ วันนี้จะมา
จุมันเงือกกันนะ
ย่างจิ๊นนะครับ วันนี้ย่างจิ๊นบ้านอ้ายบ่าว บ้านป่าสีนะครับ เปิ้นลูกสาวเปิ้นฮับปริญญานะครับ วันนี้เฮาจะมาทำสูตรย่างจิ๊นนะครับ วันนี้ป้อครัวกะตำหอมนะครับ ตำเครื่อง นี่แก่นผักป้อมเนาะ
ป้อม
แก่นผักป้อมนะครับ แก่นผักชี แก่นผักชีแล้วก็มีไอ้กระเทียมโขลกนะครับ เดี๋ยวเฮามาหมักกันครับ ครับ นี่นะครับ หมู อันนี้หมูย่างนะครับ ย่างไว้แต่เจ๊าแล้วครับ
ย่างอินเตอร์ เดี๋ยวจะกินแล้ว
อันนี้สูตรครัวป่าตองเลยนะครับ นี่ครับ หนังกรอบๆ เดี๋ยวเฮาย่างไปกินไปครับ
ไหม้ไปเลยครับ
ครับ อันนี้กับทีมงานครับ
ทีมงานของสมบูรณ์
ทีมงานใส่น้ำยาฆ่าเชื้อให้หน่อยกะ
เชื้อหน่อย
นี่กะ
ทีมงานใส่เลย
ครับ นี่นะครับ สูตรย่างจิ๊นนะครับ แบบนี้ไอ้ซีอิ๊วดำนะครับ ซีอิ๊วดำเพิ่มความสีสัน
เสร็จแล้วก็ดำไง
ตัวนี้
เหล้าซะวะ
เส้าเต็มใส่
เราต้องใส่
ซีอิ๊วขาว
เหล้าใส่จ้อมันไง
ซีอิ๊วดำเห็นพอกันเนาะ ซีอิ๊วขาวนะครับ
ใส่ซีอิ๊วขาวแล้วก็มีหน่วยบะแก่นป้อม
เจ้าป่าตอง โอ้โห มันยาวอ่ะ
เป็นหน่วยผักป้อมนะครับ
นะ
อันนี้ก็
ต้องใส่
ใส่เม็ดผักป้อมที่โขลกแล้วนะครับ แล้วก็มีไอ้
โอ้ มากขนาดหัวหาเอามาหน่อย
หอมขาวนะครับ หรือกระเทียมโขลก หื้อหอมครับ วันนี้หมูกี่ตั๋วก็ หมูกี่ตั๋วก็
หมูหมดแล้ว ห้าหกตั๋ว
หมูดำสองตั๋ว
เนาะ วันนี้ขออนุญาตใจ๊มือนะครับ
กินมาเลย เอาว่ามันจะลึก เขาต้องลึกกว่ามัน
เออ
นะครับ อู้ม่วน
แล้วก้อยน้ำมัน
อู้ม่วนจ้ะ
อู้ มันจะตีนมันนี่
วันนี้เอาย่าง ย่างยาวไปยาวไปนะครับ ยาวไปเรื่อยๆ
คั่วแห้ง ข้าวต้มวะ ข้าวต้ม ต้ม
ใบอันนี้ใส่ลูกอกเนาะ
ย่างจะไฟอ่อนๆ นะครับ
ต้มข่า ต้มนี่ กินน้ำเกลือมันฮ้อนอย่าง มีข้าวแห้ง เดี๋ยวเขาจะปิ้งแล้วกันนะ โอ้ แห้ง แห้งนะ โอ้ มานะ เบียร์เติร์นซื้ออันกันอ่อนด้วยแหละ
เนาะ
แย่งกับโอ๊ก
ฮะ
แย่งกับโอ๊ก
ซื้อ
ย่างห่มๆไว้ก่อนนะเขาอยากไว้เอานี่หรอก
เบียร์อีกแล้ว ใส่สุดเนาะ
แย่งหัวก่อนโอ๊ก
ไอ้พอแล้วมันคนนักเลยแหละ
ก่อนช่วยก่อนช่วยมือ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวสงสัยให้ ตัวนี้ให้เดี๋ยวจะหมด
ฮะ ตัวที่อันย่างๆนะฮะน่ะ
หมดแล้วหมดเริ่มป้อมตวงกะ
หัวหลวงนั่นตัวปะ
ลงเป็นตัวพร้อมเดียวกัน
มันเกมสูงนั่นนี่เราก็ได้
ใส่พริกไทยครับพริกไทยเพิ่มความหอม
พร้อมเดียวกันทั้งทีมอะยกทีมอะ
ยกทีม
ลงแล้วออกมา
คือเขาเล่นลงครับเนาะ
ครับ
เขาของเล่นลงเลย
อ๋อแล้วบอก
เขาลงกับตั้งได้อยู่
เสียงแล้วนะพวกนี่เสียงแล้วหน่อย
พวกมันตีประเทศจ้ะ
แล้วก็เพิ่มผงนัว ผงชูรสนะครับ
ลงอ่ะมันบุกจริงๆเลยอันนี้ได้บุกไงโกรธเก่า
ดีๆเนาะตั้งรับได้อยู่
นี่นะ
ถ้าขอเสียใจแล้วก็ไปเล่นเลย
สิ้นเดือนนี้อันนายก
มีแนมซด
อันดิอันเพิ่งจัด
ซิ่วก้า
บอลเนี่ย
ซอสปรุงรสฝาเขียว
ความได้อยู่กะ
บอล7 คน นายกจัด
เด้อ
นี่นะครับเราก็เรียบร้อยแล้วครับในการมักทิ้งไว้สัก ครึ่งชั่วโมงเขาก็ย่างได้แล้วครับ
เดี๋ยวเขากำลังจังเพชรเนาะ
ฮะ
เขา ปัด
เอาผ้ากัดเติมยาฆ่าเชื้อไปเลยกะ
น่ะ
ครับนี่นะครับเดี๋ยวเขาก็มาย่าง วันนี้เขาใจเต่าย่างแบบอบนะครับ ใจสองเตานะครับ เตาแบบนี้มันจะ มันต้องเฝ้าก็ได้ครับเพราะว่ามัน
ต่อเช้าพอป่ะ
จะไฟมันจะบาดโดน ถึงเนื้อนะครับเขาจะอบ
ต้อนนะ
เนื้อครับ
มาแล้ว ก็ย่างมือ
เดี๋ยวเตาวางครับเตาวาง สถานอีโบก่อนเนาะ
ก็
นี้ ลงครับเดินเลยลง เดี๋ยวอัดเรานี้
กินได้กินแล้วป่ะ กินแล้วป่ะ
กินแล้ว
ลงป่ะ
เต้นออกซะก็ลูกไปบัดซบ ปล่อยเก็บแล้วกัน
ปล่อยเลย
ไปเลยกัน
เออนี่เล็กห้อยของเจียวออกกันน่ะ แก้วนะแก้ว
ไปบัดซบออกไปสูงสายันเอายอคู่รักของปั้นหก
ต้นไหน
ว่าฟ้าซีไปแตงกัน
นี่นะครับ ถังย่างหมู มีลักษณะนี้เนี่ยครับเดี๋ยวให้ย่างวันนี้นะครับ
สาวอย่างนี้
ครับลักษณะนี้เดี๋ยวเขาก็เอาจีนห้อย ตัวนี้นะครับ
ไปงม
เดี๋ยวรอติดตามนะครับ ตอนนี้ทีมงานก็เริ่มใส่น้ำยาฆ่าเชื้อกันแล้วครับ เริ่มใส่น้ำยาฆ่าเชื้อละ เดี๋ยวน้าเบิ้มว่าจะเอาสักแก้วครับ จืมไปเลยๆนะ
ว้าเขามาห้าไปอยู่บ้านที่เขาอีกคนเนาะ
นี่ครับวันนี้จะเอานี่แก้วผมเนาะ
แม่นแม่น
เอาสักแก้วครับ ยาฆ่าเชื้อ
อารมณ์ให้มันได้ตังค์นะ ถ้าอารมณ์แบบคนพอนั่งกินได้ตังค์นะ
ก็ได้
อันนี้สูตรน้ำจิ้มสูตรน้ำจิ้มไปนี่ จิ้มไปนี่
ก็โกก
ที่มันตัวว่าพันหู แล้วมันผสมกันหน่อย
รวมจิ้มปลาลัดครับ เอาแก้วครับ
เอาใส่เข้าไป
ไม่ห่วงว่าโลกเปียกเนี้ยไปถมเยอะ
ไหน
ขวด
ลงท่านมี ตอนนั้นขึ้นห้องนี่
บางหางเนี่ย
แล้วมันเปิดลิ้นน้ำผุนละว่าข้อกูจะนอนไหน
เราต้องแจ้งสมัครถ้าความสมัครแล้วนะยูทูบนะเราต้องแจ้งบัญชีอีกไง มันหันพอดีก็ขับแข่งปูนมันหัน แล้วก็อันขอนมันเอาไปเล่นที่ปูน
นี่นะครับ
ทีมปูนแล้วก็มัน
หนังกรอบๆเลยครับ
มันไปกึดคืนศพคืนได้ไงเพิ่งกึดอ่ะมันไป
กรอบดี
ห้ามไปมันก็
กรอบแล้วครับ
มันไม่ได้อยู่บ้านเฮาแล้ว
เดี๋ยวใส่ยาฆ่าเชื้อหน่อย
ถ้ามันลากจมูกมันได้อะ
ต้องปล่อยที่เขาได้แล้วเขาต้องการเขานอกเขาต้องเอาไป
หม้อครับ
ครับนี่ก็โอ้วะ
โทษเนาะ
ปิด ครับว่า
นี่นะครับตอนนี้ทีมงานก็ เริ่ม
ก็เล่นอยู่ในระบบเราสบายนะกัน
ห้อยหมูนะครับ นี่ครับเขาวิธีการย่างครับ
แบบนี้นะการกลางกัน แต่ว่าไม่บุกทีมเสียแล้วชนะนอกเดียวปกติเขาต้องลงมันเจ็ด
เขาย่างใช้ไฟ ไปเรื่อยๆครับใช้เวลาน้อยหนึ่งแต่ว่า หมูย่างจะสวยนะครับ
ต้องต่อสี่ลูก
ผิวจะงามนะครับ
เขาชนะ4-0ก่อน
ห้อยนี่กะ อันนี้ยาวๆกับห้อยกลางก็ได้ ถ้ามันย่อยอะ
เขาไปแข่งไหนเพื่อน
ห้อยกลาง
นะก็ทีมเขานะไม่ได้ก็ทีมเขานะ
ครับ
แข่งที่อื่นละคุณนะ
หมูย่างสูตรครัวป่าตองครับ รับรองอร่อยครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาหลังจากที่เราย่างไปสักกำนี่เป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้ก็ขอเวลา ห้อยหมูสักกำครับ
ครับตอนนี้กำลังปาดครับ
นี่นะครับเริ่มกรอบแล้วครับ ยาวไปยาวไปเลยๆครับคลิปนี้
โอ้เรื่อยๆเดี๋ยวจะมีแหมอยู่หลายอย่างอยู่ เมนูหลายอย่าง
อันนี้หมูนี่ประมาณ ตัว10 กิโลนะครับเอามาย่าง
เดี๋ยว ย่างเดี๋ยว
เอามามันนี่มันจะหวานดิ
ไก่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 
ไก่เนาะไก่หลาย อันนี้ยังเหรอ ต้ม
อันนั้น
ต้มเนาะ
อันนี้มันใจ้ไก่ครับเนี่ยครับ อันนี้นกปากห่างครับ
<laughs> เดี๋ยวมันยับไปก่ะ ถ้ามันโดนยับก็
นก
นี่นะครับ เดี๋ยวเฮาก็เอิ้นทีมงานก็สับไก่ครับ
เอาถาดใหญ่ๆ มัน บอกใหญ่ๆ อะ
เอาไว้เฮาจะต้มเนาะ ต้มข่าครับ
ต้มข่าสูตรไหนครับ
ต้มข่าสูตรป่าตองก่ะ
ป่าตองเนาะ
สูตรครัวป่าตองก่ะ
แต่ว่าก็ได้แชมป์เนาะ ป่าตองเนาะ
แน่นอน
เดี๋ยวสักหม้อมาก่อน
ครับ แล้วก็ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆ ก่อนครับ เดี๋ยวทีมงานไปสับไก่อยู่นะครับ เดี๋ยวเฮาก็ไปเตรียมเครื่องปรุงก่อน
ครับ ไปเลย ไปเลย ไปเถอะ
อะไรแต่นะ
อ้าว ได้มา
ไก่ ตกลงว่าไก่กับนกปากห่างนี่
ไก่
เออ
นกปากห่างก็โดนครับ
เออ นกปากห่างบ่ได้ครับ ของสงวน เออ
กินมันเหม็น อันนี้ไก่
ครับ ทีมงานบ้านป่าตองครับ ครัวป่าตอง เดี๋ยวป๋าสีเด้อ พอไผบ่อยู่ในคลิปนะ ป๋าสีมาหันเด้อ เออ
อันนี้เวลนะมานะ
ครับ นี่นะครับ หมูฮ้อเลยก็ย่างไปส่วนนั้นนะครับ นี่ก็คือสูตรการย่างหมูของครัวป่าตองนะครับ นี่ครับ หน้าตาก็เริ่มสวยนะครับ บึดคลิปต่อไปเดี๋ยวมาดูหน้าตามัน ตี้เฮาย่างเสร็จแล้วเป๋นจะใดนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวขอตั๋วไปจ้วยอ้ายบ่าวเขาก่อนนะครับ เปิ้นเตรียมงานหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าตากั๋นทีหลังครับ จะใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์กั๋นตวยนะ ช่องครัวป่าตองไม่ลองไม่รู้นะครับ ช่องน้องใหม่นะครับ กดไลก์ทางยูทูบหื้อตวยนะครับ สวัสดีครับ